เฮ้ย ทุกคน ผมกลับมาแล้ว ดีใจกันหน่อยสิ ดีใจกันหน่อย ขอบคุณ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาเล่นแมป แมปอะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอไปดูชื่อก่อน สร้างเรือเพื่อสมบัติ แหม ชื่อโคตรแจ่ม วันนี้ผมก็อาจจะไม่สวัสดีนะ เพราะว่ามันดูน่าเบื่อเกินไป แน่นอนว่าแมปนี้ผมเคยเล่นแล้ว ดูตังค์สิ นั่นแหละ วันนี้แน่นอนว่าผมไม่มีแมปอะไรที่จะลงนะ ผมก็เลยมาลงแมปนี้แทน แมปโคตรตำนาน ไปไปไป สร้างเรือ สร้างเรือ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เซฟไว้อยู่นี่หว่า เออ กดผิด กดผิด ทุกคนอย่าไปสนใจรายชื่อที่มันอันนี้นะ ผมตั้งมั่วๆ แต่ผมก็จำได้ นี่เรือสุดคลาสสิกที่ผมสร้างตอนแรกเลย เดี๋ยวค่อยปั่นคุณดีกว่า สีแดงไปกันบ้างสิ โอ้ย อย่าแหลกนะ ไม่ได้ทำ เฮ้ย ทำไมสีน้ำเงินมันเก่งจูจังเลยอ่ะ ดูดิ เออ เมา เมา อย่าเมา เออ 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 ว้าว เพชรมันติด 20 เปล่าวะ ถ้าติดก็เดี๋ยวค่อยเอาออก เออ เอา ไอ้จิ๊ด เอ้ย ไม่แอบหรอก ไม่ได้แอบหรอก เสีย เสีย อ้าว ไป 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 อย่าสนสิ เฮ้ย มันจะอยู่ 10 เปล่าอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลดีกว่า พออัดคลิปเสร็จแล้ว ต่อไปก็ด่าน H โว้ อุปสรรคเยอะนะเนี่ย เฮ้ย เออ อย่า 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 เอ๊ะ ไม่จริง ต่อไปก็ด่านบัส โอ้โห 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 กินแล้วไม่เจ็บกัน กินแล้วไม่เจ็บกัน โอ้โห เห็นไหม เลือดสนาม เออ อย่า อย่าตีมา อย่าตีมา อย่าตี อย่าตีนะ เออ เอา เนี่ย ให้มันกินแล้วไม่เก็บกันเนี่ย เดี๋ยวที่จะเก็บกัน กินแล้วโคตรเก็บ มันจะได้ดูสะอาดสะอาด ว้าว นี่ทำไมมันถึงพัง เอา เกมบั๊กหรือว่าอะไร หรือว่า เอา โอ้ โอ้ เนี่ย มันพังไม่ได้ เอา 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 อยู่ดี เอา อยู่ดีก็พัง เอา เอา เฮ้ย อย่าทำอะไรผม สวย เรามาด่านนี้แล้ว เอา เอา ทำเดียวไม่ได้ เอา ก็แพ้ไปแล้ว เปิดดีปะ เอา เอา โอเค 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 น่าจะเป็นพอนี้แล้ว เออผมมองไม่ค่อยถนัดเลยอะอะไรนะ นี่ทำไมน้ำแบบสีเหลืองอะ เอาไม่ได้ทำไมผมกดเลี้ยวไม่ได้ หัวร้อน ไปกันโอ้โหโอ้โหโอ้โห เร็วเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ สวย สวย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  สวย นี่ผมไม่ได้ผมมาไกลมากเลยท่านผู้ชมเอาติดละ โอเคไหม อันนี้คือเล่นแล้วไม่เก็บ โอ้โหโคตรเซ็ง เล่นแล้วไม่เก็บกันเนี่ย เห็นไหมเล่นแล้วไม่เก็บโอ้ยโอ้ เกมบั๊กเหรอทำไมถึงไม่ถูกทำลาย โอ้ยทำไมแหลกอะ ดาวน์โหลดแมปเหรอ เนี่ยเล่นแล้วไม่เจ็บกันเนี่ยทดลองแล้วก็ไม่เจ็บกันเนี่ย กูไม่ตักกูบุญอยู่เลย เร็วไปให้เร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ เออทำไมมันเอียงอะ เออใช่น่าจะบั๊กอะเพราะว่า มาก ไม่ ทำไมทำกับผมอย่างนี้อะ ไป ทำไมทำกับผมอย่างนี้อะ ผมเป็นเด็กที่ใส่ไม่ดีไงทำไมถึงทำกับผมอย่างนี้ฮะ เฮ้ยได้เงินมาจากไหน ว้าวอยู่ดีก็ได้เงินฟรีขอบคุณครับเทพเจ้า เดี๋ยวประเด็นคือผมเป็นสีเขียวไง เอาสีดำกลับคืนมาเนี่ยเอ้ยสีน้ำเงิน มีปะวะเดี๋ยวก่อนนะครับ สีเงินมีเจ้าของแล้ว เย้ เราต้องกิน thank you ก่อนดีกว่า thank you thank you ขอบคุณเขาว่า thank you ก่อนนะเป็น คำย่อ อือหือสาวกใจเกเรใช่ไหมเนี่ย
น้ำลายบลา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 
เออสาวกใจเกเรไปดีกว่า สีเขียวสีเขียวกับสีเขียวดีกว่า
ฟังเสียงหัวใจพี่สิ แต่
ก็นี่มันคือสีเขียวนี่
จะไปพี่
มันคือสาวกใจเกเร ผมจะไปสีเขียว
ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรง
ฮ่าฮ่าอะไรนะ
แบบนั้นให้เธอฉัน
คือ
ทำไม่ต้องเหยียบ
คืออะไรอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ เราต้องตอบเพิ่มไหม
หนึ่งคนเคยรักให้เกียรติ
ก็จะแบบ <laughs> จะเก็บให้จะเก็บให้จะเก็บให้ เราต้องทีมแล้วก็ทีมพาเขาไม่ว่าบอส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเฮีย บุ้ง เรากดสตาร์ทไปหนึ่งก่อน หืม คืออะไร ว้าว คืออะไรวะ เขากำลังทำอะไรกัน หืม เดี๋ยวผมซีเรียสก่อนดีกว่า มันคือสูตรอะไร อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ ผมรู้เรื่องเลย ผมรู้เรื่องเลย หมายถึงเพื่อนอะ ผมรู้เรื่องเลย โอ้ย จะไปก็ไม่บอกกัน อึด อึด โอ้ย แล้วปฏิดประกับกอง อย่าให้ผมตาย สวย เอาไปสวยแล้ว เอาเลย เอาเลย ทำไมถึงไม่เสร็จเลย เอา โอ้ย โอ้ย เอา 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 อะไรอะ อะไรไปแกะเขาอะ เดี๋ยวผมขอเข้าแมป เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแมปใหม่นะครับ แล้วผมอยู่สีเหลือง อยากได้สีน้ำเงินนะ มีสีน้ำเงินปะ มี โอ้ย สีเหลืองก็สีเหลืองปะ ไป เรือร้าง เดี๋ยว โหลดไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เราใช้เรือที่เราเพิ่งสร้างดีกว่า อย่าไปสนใจสิ่งที่ผมเขียนนะ นี่เลยผมสร้างคือสวยงามมากท่านผู้ชม เหมือนจะมีปัญหานิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเหอะ ไป เดี๋ยวเราไปกัน Let's go. ว้าว เห็นไหมว่าไฟมันเป็นปัญหาใช่ปะ เนี่ย ไฟมันเป็นปัญหา ไฟมันไม่ติดกันนะ วี อันนี้คือผมขยับไม่ได้นะ ถึงเรียกคันเร่งได้เดียวแต่ขยับซ้ายขวาไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องเนี่ยเสียสละ เออ คนเดียว คนเดียว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 เอ้ย มันจะโดนเครื่องยนต์นี่ เกือบยังไงท่านผู้ชม เกือบไปแล้ว เกือบจะซื้อมอเตอร์แล้ว <laughs> เครื่องยนต์มันจะโดนเครื่องยนต์ไฟ เปิดบาเรียเลย มาคุ้มไหมเนี่ยเปิดบาเรีย ผมปิดบาเรียไปดีกว่า เอ้าถ้าผมปิดบาเรียไม่ได้ ผมไม่นะ อะ นี่คืออะไรอ่ะ น่ะ คืออะไร เอ้า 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 เอา โอ้พังแล้วเราพังแล้วเรียกทำไมเราไม่ยิง ขยับได้ยัง ขยับยังไม่ได้อีก สงสัยเราต้องมีมอเตอร์2อันนะถึงจะขยับได้มันราคากี่บาทอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ โอ้ โหตายแน่ผม ช่วยด้วย Help me SOS โอ้ ถูกแล้วโอ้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 ผมเกลียดด่านเนี่ยผมเกลียดระดับที่หนึ่งเลยอะ แต่ให้หอดูดาวอะไม่ค่อยเกลียดเท่าไหร่หรอกแต่เนี่ยเกลียดมาก มันต้องใช้ดวงในการนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแล้วดูดิ นิบจิบ โอ้โหโคตรเกลียด ส่วนอันนี้ผมไม่ค่อยฮะ มาได้ไงลูกบอลอันนั้นน่ะ เอาจะเปลี่ยนสีตามใจชอบซะด้วย อ้าว แล้วก็ซับผัวให้เลยนี่ ก็คือเรือเอา ก็คือเรือลำเนี้ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะเพราะว่ามอเตอร์มันต้องมี สองมอเตอร์ขึ้นไปก็คือ เครื่องยนต์มันต้องมีสองอันขึ้นไปถึงมันจะควบคุมได้แต่ผมมีแค่อันเดียวไงก็คืองบผมไม่พอเดี๋ยวผมจะไปดูก่อนว่ามันมีเปล่า ได้อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็น ส่วนไอ้ซิต้ามาทำอะไรที่นี่ เนี่ยดูไม่ใช่ดิมันชื่ออะไรวะอะไรไม่ใช่ดิ เอาแล้วมันลาใส่ทำไมอ่ะ เอาหยุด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 ได้แล้วครับพี่บอกจะครับพี่โอ้โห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  โอ้ย ด่านนี้ไม่รู้อ่ะ เออ โอ้ย มันไม่มีการรับมือเลยเนี่ย จะสร้างราคาแล้ว ได้เลยเนี่ย เออ โอ้โห ไม่ได้แล้ว ลืมไป เออ ไม่ดีเด้ ไม่ดีเด้ นั่นน่ะ ไม่ดีเด้ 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 มันบ่ดีเลย มันบ่ดี อ้าว ได้เท่าไหร่ มันคุ้มไหมเนี่ย ไปดูกันมอเตอร์มันเท่าไหร่ มอเตอร์ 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 ฮะ อีแพงอะ แพงอะ โอเค แล้วก็คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผม สำหรับแมปที่มีชื่อว่า สร้างเพื่อสมบัติ ใช่ปะวะ ใช่แหละ คลิปนี้ถ้าใครดูจบก็ขอขอบคุณมากเลยครับ เพราะว่าเฉลี่ยก็คือแบบไม่มีใครดูจบเลยอ่ะ ท่านก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปด้วย วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย